สวัสดีครับ ผมต้นนิสสัน เอ็ม วัน Nakhonsawan นะครับ วันนี้ผมทำอยู่ที่สาขาบางม่วงนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ทำงานประจำของผมทุกๆเช้านะครับผมด้านในคือโชว์รูมของเรานะครับ ที่ผมได้พบปะกับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าที่นำรถเข้ามา service นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะเริ่มจากการหาโอกาสครับเข้ามาแนะนำวิธี การแนะนำของลูกค้านะครับ จากลูกค้าเก่าก่อนนะครับ ลูกค้าเก่าเวลานำรถเข้ามา service ที่สาขาของเรานะครับผมผมก็จะ ขออนุญาตแนะนำเขาสอบถามเขาเกี่ยวกับ การใช้งานของรถในชีวิตประจำวันของเขาว่าใช้งานรถเยอะไหมและรอบนี้นำรถเข้ามา service เนี่ย ดูแล ใช้งานกันไปเท่าไหร่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับผมอา อายุรถที่ใช้อยู่รุ่นอะไรนะครับ ทำให้เราสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นชวนลูกค้าคุยเกี่ยวกับ แนะนำขออนุญาตแนะนำรถรุ่นใหม่ๆนาวาร่าตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับและปัจจุบันของเรานะฮะปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะมี นิสสันนาวาร่านะครับผมตัวรุ่น ที่เป็นสายลุยนะรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับและก็รุ่นขับเคลื่อนสองล้อที่เป็นรุ่น Black Edition ตัวรุ่น ตกแต่งใหม่เป็นพิเศษ ก็จะพาลูกค้าชมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ หน้าตาเป็นยังไงนะครับวันนี้ อันนี้เราก็มาถึงโชว์รูมของเรานะครับด้านใน ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นนิสสันรุ่น Pro X ตัวใหม่นะครับนี่บอกเลยว่าเป็นสีรุ่นพิเศษด้วยนะครับเรื่องออปชันนี้บอกเลยว่าไม่เป็นรองใครแน่นอนและราคานะครับ จับต้องได้อันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เริ่มจากภายนอกก่อน ฮะ แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับผมสวยๆเลย นี่ เราจะแนะนำลูกค้าเกี่ยวกับ ออปชันที่ให้มาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจอเครื่องเล่นนะครับตัวนี้พัฒนาจากรุ่นเดิมขึ้นมานะครับ จอหน้าจอแปดนิ้วที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับกล้องนะครับรอบคันนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับด้วยเรื่องของรถกระบะเนาะเป็นรถขนาดใหญ่ บางทีอาจอาจจะทำให้มุมมองจุดอับของลูกค้าไม่สามารถมองได้ทั่วถึงตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานให้ลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับสำหรับออปชันให้มานะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากเลย นะแล้วตัวนี้ก็มีเป็นเบาะหนังแล้วนี่ เป็นเบาะหนังมาให้ด้วยนะครับนั่งสบายเวลาเดินทางที่สำคัญครับเราพัฒนาห้องโดยสารของเรานะครับให้เงียบสนิทอันนี้เราก็ผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าลองขึ้นทดสอบดูนะครับเปรียบเทียบจากคันเดิมที่ลูกค้านำเข้ามา service นะครับใช้งานไป หลายๆปีผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรที่พัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับด้วยความคุ้มค่าและราคาที่จับต้องได้ตรงนี้ นะครับและที่สำคัญเลยครับผมอย่างรุ่นเดิมที่ลูกค้าใช้นะครับมีปัญหาก็คือฝาหลังหนักบางทีแม่บ้านมาใช้งานก็จะไม่ไหวอันนี้ครับมีตัว สามารถเปิดมือเดียวได้เลยเห็นไหมครับ นี่เบา ตัวนี้มีตัวช่วยผ่อนแรงอยู่นะครับด้านหลังนะครับสามารถทำให้ ลูกค้าสามารถยกมือเดียวได้อย่างผมนี่เลยสบายๆนะครับ แล้วก็ขึ้นลงได้สะดวกตัวนี้จะมี ตัวในเรื่องกล้องนะไอ้มีตัวเซ็นเซอร์ท้ายนะครับแล้วก็กล้องหลังนะครับตัวนี้อันนี้ทำให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นในยามขับขี่ ในพื้นที่แคบหรืออับนะครับ นี่ ด้านหลังห้องโดยสาร ด้านหลังห้องโดยสารก็กว้างนะครับที่สำคัญครับสามารถเก็บเสียงได้เงียบขึ้นนะครับเวลาเรานั่งด้านหลังนะครับตัวเบาะนี้ก็นั่งได้สบายขึ้นเวลาเปรียบเทียบการนั่งอารมณ์เหมือนเรานั่งรถเก๋งไซส์ใหญ่สามารถลุยๆกับเราไปได้ทุกที่ แต่ข้อดีของมันเลย นี่ครับ ตัวพวงมาลัยครับตัวนี้ ทดรอบนี่ทำให้การขับขี่ได้ง่ายขึ้นคล่องโตขึ้นและราคาเนี่ย ผมว่าคุ้มสุดในรุ่นของตัว กระบะสี่ประตูสายลุยเลยดีกว่าในท้องตลาดของเราตอนนี้นะครับและสำหรับลูกค้าที่ เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วนะครับผมจะแนะนำในเรื่อง โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ และก็ในเรื่อง การบำรุงรักษานะครับได้สิทธิพิเศษเพิ่มเติมจากลูกค้าปกติขึ้นมานะครับตัวนี้ก็อยากให้ลูกค้าได้ลองทดลองขับดูก่อน ถูกใจนะครับว่านิสสันนาวาร่าที่เคยใช้ที่นำมา service เนี่ยมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นแต่ถ้าถูกใจเดี๋ยวผมดูโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมให้นะครับอันนี้คือเป็นการ แนะนำเพื่อ บอกต่อนะครับหรือ นำเสนอรุ่นที่ดีขึ้นมากกว่าในราคาที่ย่อมเยา ครับ